สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์นะครับ จากนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ฐิติ พบกันในวันเสาร์ที่ 14 มีนาคม 2563 และทุกๆวันเสาร์นะครับ เช่นเคยนะครับ ผมก็จะมาพูดคุยกับท่านนะครับ เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยในปี 2563 เนี่ยนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ผมไปอ่านบทวิเคราะห์ ภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยปี 2563 ของบล.พัฒน์เนี่ยนะครับ บล.พัฒน์เนี่ยนะครับ เปลี่ยนประมาณการ GDP ในปี 2563 นะครับ จากเดิมตั้งไว้ว่า GDP ของประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่ 1.4% ตอนนี้นะครับ ปรับลดแล้วนะครับ เหลืออยู่ที่ติดลบ 0.4% ตัวเลขติดลบ 0.4% เนี่ยมันบอกอะไรได้บ้างนะครับ มันบอกว่านะครับ ภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยในปี 63 เนี่ยนะครับ มีโอกาสจะถดถอยสู่ภาวะถดถอยเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับ โอกาสที่ GDP ในไตรมาสที่ 1 กับ GDP ไตรมาสที่2เนี่ยจะติดลบเนี่ยนะครับ เป็นไปได้สูงนะครับ แล้วถ้าไตรมาสที่ 1 ไตรมาส 2 ติดลบต่อเนื่องกันเนี่ยนะครับ ประเทศไทยก็จะเข้าสู่ภาวะถดถอย นะครับ ก็ ถ้าท่านทั้งหลายนะครับ ติดตามนะครับการวิเคราะห์เศรษฐกิจ หรือการพูดคุยเศรษฐกิจของผมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นปีที่ผมทำคลิปมาเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับ หลายๆสำนักก็ประมาณการ GDP ว่าเฮ้ยมันจะอยู่น่าจะอยู่สัก 2% ต้นๆ หลังจากนั้นก็ไหลลงมาเรื่อยๆ เหลือ 1% บ้าง 1% ปลายๆ 1% ต้นๆ บ้าง และอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมนำบทวิเคราะห์ของอีกสำนักหนึ่งเนี่ยให้ไว้ที่GDP ที่ 0.5 แต่วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ พัดเนี่ยนะครับ ตั้ง ประเมินการ GDP ใหม่เนี่ยครับเป็นติดลบ 0.4 เนี่ยนะครับ ตัวแปรใหญ่เลยนะครับ เท่าที่อ่านบทวิเคราะห์เนี่ยตัวแปรใหญ่นะครับ ก็อยู่ที่การระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะครับ เพราะว่าการระบาดของ ไวรัสโควิด -19 เนี่ยสร้างผลกระทบนะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้มันไปทั่วโลกแล้วนะครับ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยถ้าอ่านบทวิเคราะห์ของหลายๆสำนักเนี่ยเขาประเมินกันอย่างนี้นะครับว่าการระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยมันควรจะบรรเทาเบาบางกันที่ ไตรมาสที่2นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไตรมาสที่3 ไตรมาสที่4เนี่ยนะครับ เศรษฐกิจมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ กลับมาดีดีดีเหมือนเดิมนะครับ หมายความว่าเฮ้ยพอมันหมดเรื่องโควิดไปแล้วเนี่ย อย่างนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มกลับมาเที่ยวเมืองไทยนะครับนักลงทุนก็จะเริ่มกลับมานะครับ อะไรที่มันเคยลงไปต่ำสุดมันก็จะเริ่มเงยหัวขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้นะครับดูจากสถานการณ์ศึกษาสถานการณ์วันนี้เนี่ยนะครับโอกาสที่การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับมันจะไม่อยู่ที่แค่ไตรมาส 2 มันจะข้ามไปไตรมาส 3 เนี่ย โอกาสก็เป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าอ่านข่าวทุกวันเนี่ยนะครับการพัฒนาของการระบาดของมันเนี่ยนะครับยังไม่ได้หยุดหย่อนเลยนะครับ ถ้าดูกันนะครับก็คือว่าตอนนี้ที่ประเทศจีนที่เป็นประเทศต้นทางของการระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ย ตอนนี้เนี่ยปัญหาเริ่มจะเบาบางไปแล้วนะครับประเทศจีนเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงนะครับประเทศจีนก็เริ่มจะปิดนะครับโรงพยาบาลภาคสนามไอ้โรงพยาบาลชั่วคราวที่เขาเคยรับคนไข้เข้ามาและรักษาเนี่ยเริ่มทยอยปิดไปเกือบหมดแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าปิดหรือยังนะครับณชั่วโมงนี้เนี่ยแต่ก็ทยอยปิดไปเยอะแล้ว แต่มันกลับไประบาดที่ไหนครับที่ยุโรปนะครับยุโรปโดยเฉพาะอิตาลีเอย อะไรสเปนเอยฝรั่งเศสเยอรมันแล้วก็อีกหลายประเทศในยุโรปเนี่ย ตอนนี้มันเป็นการพัฒนาที่ค่อนข้างจะเร็วนะครับ แล้วข้ามไปถึงอเมริกาแล้วนะครับตอนนี้ที่อเมริกานี่ก็เริ่มสะดุ้งกันแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยไวรัสเนี่ยมันกระจายไปทั่วโลกแล้วนะครับ ไหนๆเราพูดถึงการระบาดของไวรัสโควิด -19 แล้วนะครับเรามาอัปเดตตัวเลขกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้มันระบาดถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงแล้วนะครับ ข้อมูลณวันเช้าวันที่ 14 มีนาคม 2563 เนี่ยนะครับตอนนี้นะครับพบผู้ติดเชื้อทั่วโลกแล้ว 145,371 คนนะครับ แพร่ไปทั่วโลกอย่างน้อยเนี่ย138 ประเทศนะครับประเทศไทยเนี่ยณชั่วโมงณวันนี้นะครับพบแล้ว 82 คนนะครับผู้ติดเชื้อเนี่ย นะครับ ตอนนี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับประกาศการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยเป็นการแพร่ระบาดใหญ่ระดับโลกนะครับพัฒนาไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยนะครับ หลายๆประเทศเนี่ยตั้งการ์ดป้องกันกันเต็มที่เลยสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเดนมาร์กเนี่ยครับประกาศปิดประเทศ1เดือนนะครับ สั่งปิดประเทศ1เดือนใช่ห้ามชาวต่างชาติเนี่ยนะครับเข้าประเทศ1เดือนนะครับ ข้ามไปอเมริกานะครับตอนนี้อเมริกาเนี่ยก็พบผู้ติดเชื้ออยู่หลายรายนะครับจนกระทั่งตอนนี้ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแห่งชาติเลยนะครับเพื่อจะรับมือกับสถานการณ์โควิดเนี่ยเต็มที่นะครับกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬาดนตรีหรือการชุมนุมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสั่งยกเลิกเลย นะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเขายังมีมาตรการนะครับระงับการเดินทางนะครับจากยุโรปเข้าสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้เป็นคน เป็นชาวต่างชาติจากยุโรปมาหรือเป็นสินค้าจากยุโรปเนี่ยเขาให้ เขาระงับนะครับ30 วันนะครับยกเว้นประเทศเดียวก็คืออังกฤษนะครับมีผลตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ กลับมาบ้านเรานะครับประเทศไทยเนี่ยนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอ่านข่าวว่า สถานที่จัดงานสงกรานต์ในสถานที่ดังๆหลายๆที่เนี่ยนะครับตอนนี้ประกาศงด การจัดงานเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ ผมฟังแล้วเนี่ยก็โอ้โห คือก็เข้าใจนะครับก็คือเข้าใจ2แบบนะครับก็คือ2ด้านก็คือในภาครัฐบาลหรือภาคผู้จัดงานเขาก็กลัวว่าการจัดงานสงกรานต์เนี่ยมันจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด อันนี้เข้าใจนะครับไม่ได้ต่อว่าต่อขานเลยแต่อีกมุมนึงเนี่ยนะครับก็สงสารนะครับ ภาคธุรกิจท่องเที่ยวมากๆเลยต้องใช้คำอย่างนี้เลยนะครับ เพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ที่เคยเข้ามาเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจีน นักท่องเที่ยวที่มาจากญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวมาจาก ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเคยมาในช่วงนี้เนี่ย ช่วงหน้าสงกรานต์เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ไม่เดินทางมาแล้วนะครับเพราะปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด ก็ต้องอาศัยไทยช่วยไทยนะครับ ไปเที่ยวกันนะครับและอย่างที่ทราบเนี่ยนะครับเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นเทศกาลในการรื่นเริงไปพบปะครอบครัวนะครับคนที่มาทำงาน จากต่างจังหวัดมาทำงานกรุงเทพก็จะทยอยกลับบ้านไปก็จะสังสรรค์เลี้ยงฉลองใช้เงิน ในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่เวลาสะพัดนะครับคนที่อยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นภาคโรงแรม อะไรก็แล้วแต่ภาคร้านอาหารหรือขายของที่ระลึกเองเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาทำเงินนะครับ แต่พอเราไม่ได้จัดงาน เล่นน้ำสงกรานต์แล้วเนี่ย ไอสิ่งที่บอกเนี่ยไม่มีแล้วนะครับรายได้ที่ควรจะเข้ามาจากช่วงสงกรานต์ก็ไม่มีแล้วเนี่ยนะครับ มันซ้ำเติม ธุรกิจท่องเที่ยวและคนในภาคท่องเที่ยวเนี่ย เยอะมากเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับคนในภาคท่องเที่ยว นะครับ กลับมาคุยกันเรื่องตลาดหุ้นบ้างราคาทองคำบ้างราคาน้ำมันบ้างนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าทั้ง3ตัวนี้นะครับมีแนวโน้มเนี่ยมีแต่ลดลงนะครับช่วงนี้ อยู่ในเทรนด์นะครับหลายๆท่านบอกว่ามันอยู่ในเทรนด์ขาลงนะครับเริ่มแรกตลาดหุ้นนะครับตลาดหุ้นเนี่ยดัชนีของตลาดเนี่ยก็ สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้เมื่อวานเนี่ยนะครับวันศุกร์13นะครับศุกร์13 มีนาคม 2563เนี่ยนะครับ ดัชนี ตลาดเนี่ยจะปรับตัวขึ้นมา 14 จุดนะครับแล้วก็ดัชนีอยู่ที่ 1,128.91 จุดก็ตามเนี่ยนะครับแต่ระหว่างวันนี้ที่การซื้อขายได้มีความผันผวนตลอดเวลานะครับ เปิดภาคเช้ามาก็มีการทำ Circuit Breaker นะครับก็คือราคาหุ้นเนี่ยมันลดลงไป 10% ภายในวันเดียวนะครับก็ต้องมีการหยุดการซื้อขายนะครับประมาณ 30 นาทีให้ท่านนักลงทุนเนี่ยนะครับหายใจหายคอตั้งสติกันนิดนึงแล้วก็ค่อยมาซื้อขายกันใหม่นะครับ แล้วเชื่อไหมครับว่าไอ้จุดต่ำสุดของการซื้อขายเมื่อวานเนี่ยมันอยู่ที่ 969.08 จุด หมายความว่าอะไรครับ มันหลุด 1,000 จุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าวันจันทร์เปิดมาเนี่ยสภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือสภาพตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ หันไปดูราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำช่วงนี้ก็อยู่ขาลงนะครับ เพิ่งเช็คก่อนที่จะเข้ามาอัดคลิปนี้นะครับ นิดนึงเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เนี่ย ราคาทองคำร่วงไป 600 บาทนะครับ ราคาทองคำรูปพรรณเนี่ยตอนนี้ขายออกอยู่ที่ 23,700 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่ามัน เกิดอะไรขึ้นนะครับ ปกติเพราะถ้ามันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างเงี้ย คนจะมาซื้อทองกันมากขึ้น ถือทอง เก็บไว้ค่อนข้างเยอะ ราคาทองก็จะไม่ค่อยตกนะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกราคามันผันผวน แต่ผันผวนมันออกแนวลดลงนะ มันไม่ได้ผันผวนออกแนวขึ้นนะครับ ก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปนะครับ ก็หลายๆท่านก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนทองนะครับ รอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ อ่ะไปดูราคาน้ำมันบ้าง ราคาน้ำมันเนี่ยช่วงนี้ประกาศลดราคาน้ำมันแทบจะทุกวันเลยนะครับ หลายๆท่านดีใจนะครับว่าราคาน้ำมันลดลงแล้ว เราก็ซื้อเติมน้ำมันกันถูกลง ก็จริงนะครับ ก็จริงไม่เถียงนะผมก็เห็นด้วยนะครับ ว่าเราตอนนี้เราเป็นเติมน้ำมันกันนั่นเลย แต่ว่าอีกนัยหนึ่งเนี่ยมันจะบอกว่าตอนนี้ ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันลดลงแล้วนะครับ คืออย่างนี้ครับราคาน้ำมันเนี่ยมันจะบอกอะไรบ้าง มันบอกถึงมันจะราคาน้ำมันมันก็จะขึ้นอยู่กับ demand supply ถูกไหมsupply ก็คือมาจากผู้ผลิตน้ำมัน demand ก็มาจากคนที่ใช้น้ำมันเนี่ยนะครับ ตอนนี้ไอ้คนใช้น้ำมันน้อยลงเนี่ยราคาน้ำมันมันก็เลย ต่ำลงนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านอยู่ในภาคธุรกิจการบินเนี่ยนะครับเคยเห็นไหมครับก่อนวิกฤตเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ สายการบินก็จะบินทำการบินนะครับจำนวนบินไปที่จุดนั้นจุดนี้จุดนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่พอการมาของไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะครับ สายการบินต่างๆ ก็ต้องลดเที่ยวบินไปในจุดเสี่ยงต่างๆเนี่ยก็ลดเที่ยวบินลงนะครับ พอเครื่องบินมันไม่ได้บินเนี่ยมันก็ไม่ต้องเติมน้ำมันถูกไหมพอไม่ต้องเติมน้ำมันปุ๊บมันก็ต้องซื้อน้ำมันนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอราคาน้ำมันที่ไอเคยขายเนี่ยถ้ามันอยากขายได้มันก็ต้องลดราคาน้ำมันมานะครับ นี่นะครับมันก็คือจุดหนึ่งที่จะบอกเราว่าเฮ้ยตอนนี้กิจกรรม ทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย มันเริ่มลดน้อยถอยลงไปแล้วนะครับทำให้แบบมันก็เลยทำให้ราคาน้ำมัน มันลดน้อยถอยลงไปนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวกับตรงนี้ด้วย มาถึงบทสรุปของคลิปนี้แล้วนะครับ ต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับ ช่วงอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับพยายามอ่านข่าวเศรษฐกิจเนี่ยนะครับแล้ววิเคราะห์ไปด้วยเนี่ยนะครับ ต้องเรียนว่า ยังไม่เจอข่าวดีเลยนะครับ งั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะเรียนท่านโดยส่วนตัวว่าอันนี้จากเขาเรียกอะไรอะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ปีนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะเจอภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับเป็นไปได้สูงเลยนะครับส่วนจะถดถอยมากขนาดไหนเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับการระบาดของไวรัสโควิดนะครับว่าจะระบาดนานขนาดไหน ถ้ามันยังอยู่ต่อไปในไตรมาสที่3หรือไตรมาสที่4เนี่ยนะครับ เตรียมตัวไว้เลยนะครับว่า โอ้โหโอกาสจะเห็นธุรกิจเนี่ยล้มเป็นแถบเขาเรียกเป็นโดมิโนเนี่ยเป็นไปได้แล้วก็คนตกงานทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเนี่ยนะครับ ก็เป็นไปได้สูงนะครับก็ภาวนานะครับไหว้พระไหว้เจ้าเลยนะครับว่าอย่าให้มันเจออย่างนี้นะครับขอให้มันจบเร็วๆนะครับยิ่งจบวันนี้พรุ่งนี้ได้เนี่ยเร็วๆเลยนะครับ แล้วก็มานั่งคิดนะครับว่ามันจะมีพระเอกคนไหนหรือตัวแปรไหนจะเข้ามาช่วยกู้สถานการณ์ได้บ้างเนี่ยนะครับ ก็มองไปนะครับไม่เห็นเลยต้องใช้คำนี้ไม่เห็นตัวอื่นเลยนะครับนอกจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนะครับที่จะช่วยได้เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับภาครัฐอย่างเดียวนะครับไม่ว่าท่านจะชอบภาครัฐหรือไม่ชอบภาครัฐหรือไม่ชอบใครก็แล้วแต่นะครับแต่ภาวนาให้รัฐบาลเนี่ยนะครับออกแคมเปญดีๆมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจดีๆเนี่ยออกมาสนับสนุนกิจกรรมทางเศรษฐกิจของบ้านเรานี่นะครับ ออกมาเจ๋งๆสักอันหนึ่งนะครับให้มันกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นออกมาเนี่ยก็ ไม่ใช่วะ ถ้าออกมาอย่างนี้เนี่ยเฉยๆอยู่เฉยๆดีกว่านะไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับ ผมยังชอบมากกว่านะครับไอ้นโยบายที่ก่อนหน้านี้บอกจะแจก 2,000 เนี่ยนะครับถึงแม้จะรู้สึกว่าเฮ้ย คิดอะไรอย่างอื่นไม่ได้หรอ น่าจะคิดอะไรได้มากกว่านี้นะครับนอกจากแจกเงินอย่างเดียว 2,000 เนี่ย แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ย happy กับการได้เงิน 2,000 นะเพราะว่าอะไรไหมพอมันแจกเงิน 2,000 ปุ๊บเนี่ยคนที่เขาได้รับเงินแจกเนี่ยเขาก็จะเอาเงินไปซื้อข้าวซื้อของนะครับซื้อของที่เขาอยากได้เนี่ยเงินมันก็จะลงไปที่ไหนอะไปลงไปพ่อค้าแม่ขายพ่อค้าแม่ขายก็เอาเงินไปซื้อข้าวซื้อของจากไอ้บริษัทผู้ผลิตบริษัทผู้ผลิตก็เอาเงินที่ได้รับมาเนี่ยไปซื้อวัตถุดิบไปจ่ายค่าแรงพนักงาน พนักงานได้ค่าแรงไปแล้วเนี่ยก็เอาเงินค่าแรงเนี่ยมาซื้อข้าวซื้อของอีกนะครับมันก็จะเนี่ยหมุนกันไปเรื่อยๆหลายๆรอบหลายๆรอบเงี้ยมันก็จะเห็นเงินที่มันใส่เข้ามาในระบบได้ทันทีเลยมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ทันทีนะครับเพียงแต่จะมากน้อย จะน้อยหรือมากในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเงินที่ใส่เนี่ยว่ามัน 2,000 เนี่ยมันจะกระจายไปคนมากขนาดไหนถ้ากระจายไปคนหมู่มากเนี่ยนะครับโอกาสที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีขึ้นเนี่ย ก็เป็นไปได้มากแต่ว่าถ้า 2,000 เนี่ยจ่ายไม่กี่คนนะครับหรือวงจำกัดเนี่ยก็คงไม่เห็นผลอะไรเท่าที่ควรนะครับ เป็นไงบ้างครับเนื้อหาในวันนี้นะครับอยากจะแสดงความเห็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแสดงความเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับและท่านชอบคลิปนี้ก็ขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปวันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ